สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการที่จะนำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆทั่วทั้งประเทศนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับจากทีมข่าวคุณภาพช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้คุณผู้ชมเช่นเคยยังคงมีประเด็นข่าวสารหลากหลายประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นความเคลื่อนไหวต่างๆไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมรวมถึงพี่น้องประชาชนต่างๆกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นศิลปวัฒนธรรมประเพณีต่างๆหรือแม้กระทั่งปัญหาปากท้องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ก็จะลงพื้นที่ไปทำข่าวสารต่างๆเป็นตัวกลางในการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ดีขึ้นวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามครับ
กองทัพเรือจัดโครงการกองทัพเรือรวมใจต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 4 ประจำปี 2563 ภายใต้กิจกรรมกองทัพเรือรวมใจต้านภัยยาเสพติดสู้โควิด -19 โดยมีนาวาเอกพลวัฒน์ ดารานนท์รองผู้อำนวยการสำนักกิจการพลเรือนกรมกิจการพลเรือนทหารเรือในฐานะผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายกิจการทหารเรือศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองทัพเรือเป็นประธานในโครงการณโรงเรียนชุมชนบ้านศาลาดานและโรงเรียนบ้านคลองนินอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่สำหรับโครงการกองทัพเรือรวมใจต้านภัยยาเสพติดจะจัดกิจกรรมกองทัพเรือรวมใจร่วมต้านภัยยาเสพติดสู้โควิด -19 มีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดและไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดซึ่งกองทัพเรือได้เล็งเห็นถึงปัญหาที่สำคัญมาโดยตลอดอีกทั้งในสถานการณ์ปัจจุบันที่เชื้อโควิด -19 แพร่ระบาดไปทั่วโลกฝ่ายกิจการพลเรือนได้ให้ความรู้แนวทางป้องกันการติดเชื้อให้กับประชาชนให้สอดแทรกในกิจกรรมดังกล่าวด้วย นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาเป็นประธานแถลงข่าวให้ 6 จังหวัดประกอบด้วยพระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรี อ่างทอง ชัยนาท สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรากรุงเทพมหานครอีก 10 เขต คือเขตบางเขน สายไหม ดอนเมือง หลักสี่ จตุจักร บึงกุ่ม บางกะปิ ลาดพร้าว วังทองหลาง และห้วยขวาง ให้เข้าเยี่ยมชมสวนนงนุชพัทยาฟรีตลอดเดือนกรกฎาคมนี้เพื่อสอดรับนโยบายไทยเที่ยวไทยของรัฐบาลนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยากล่าวว่าสวนนงนุชพัทยา1ใน 10 สวนที่สวยที่สุดในโลกปัจจุบันได้สร้างแหล่งท่องเที่ยวแปลกใหม่หนึ่งเดียวที่สุดในโลกภาพวาดจากหินการนั่งชมเนอร์เซอรี่ตะบองเพชรสับปะรดสีสวนชวนชมสวนกระถางโกศลหมากผู้หมากเมียและสวนป่ามเป็นต้น ทั้งนี้เพื่อเป็นการมอบของขวัญให้กับพี่น้องในพื้นที่ 6 จังหวัดและ 10 เขตกรุงเทพมหานครได้เปิดการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยและโชว์ช้างฟรีพร้อมทั้งจัดให้มีขบวนคาร์นิวัลให้นักท่องเที่ยวได้ชมและถ่ายรูปทุกวันซึ่งเป็นช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์จัดให้มีการแสดงขบวนคาร์นิวัลวันละ1รอบส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์จะจัดขบวนดังกล่าววันละ2รอบทั้งนี้อยากจะเชิญชวนให้คนไทยออกมาเที่ยวกันเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยให้ดีขึ้นและยังเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการโดยไม่ต้องพึ่งชาวต่างชาติอย่างเดียว
มาเข้าได้เลยนะครับแต่ก็ต้อง เราก็ต้องมีการคัดกรองทุกคนที่จะเข้ามาที่สวนของเรา ครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าห่วงเพราะสถานที่สวนนงนุชเนี่ยเป็นสถานที่เปิด เราเนี่ยตอนนี้ได้สร้างสิ่งใหม่ๆให้แก่สวนเพื่อต้อนรับท่านอยู่แล้วนะครับสิ่งใหม่ๆจริงๆเนี่ยตอนนี้ก็มีอย่างเช่นไดโนเสาร์ไทยเนี่ยเราปั้นเสร็จ 12 ชนิดแล้วนะครับท่านพาเด็กมาถ่ายรูปได้หมดนะครับ แม้แต่หุบเขาไดโนเสาร์ก็มีไดโนเสาร์เพิ่มตอนนี้ 221 ชนิดแล้วครับเพิ่มเติมมา ที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่ที่เราเปิดมาเมื่อ3 อาทิตย์แล้วเนี่ยนะครับก็คือเราให้รถชมวิวเนี่ยผ่านเนอร์เซอรี่ต้นไม้ต่างๆนะครับ มีตั้งแต่เนอร์เซอรี่ปาล์ม เนอร์เซอรี่ชวนชม เนอร์เซอรี่สับปะรดสีเนอร์เซอรี่กระถาง เนอร์เซอรี่คอลเลกชันของหมากผู้หมากเมียและโกศล และที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเนอร์เซอรี่ของกระบองเพชร ครับเราเตรียมไว้สำหรับท่านทุกคนที่จะมาเที่ยวสวนนงนุช สวนลอยฟ้าเราตอนนี้ก็เรียกว่าเสร็จ 95% ก็ว่าได้นะครับ ที่ไม่เสร็จเนี่ยเพราะผมเองคอยแก้ไขเปลี่ยนแปลงและเพิ่มเติม จุดต่างๆเนี่ยให้สมบูรณ์มากที่สุด ครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยจริงๆออกมาเที่ยวกันใช้เงินกันนะครับเพื่อคนไทยด้วยกัน เราพึ่งต่างชาติไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ไทยเที่ยวไทยนี่แหละคือนโยบายรัฐบาลอยากให้ท่านเนี่ยออกมาใช้เงินการเที่ยวกัน ครับเงินจะได้หมุนเวียนไปให้แก่ทุกๆคน
ร้อยตำรวจเอกสมชายมักโชร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาได้รับแจ้งจากนางสาวสุภลักษณ์แก้วมณีว่าโจรงัดบ้านเลขที่ 446/8 หมู่ที่ 2 ตำบลพระวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาจากการตรวจสอบพบว่าบริเวณประตูหน้าบ้านบานพับประตูที่มีกุญแจล็อกอยู่ถูกคนร้ายนั้นงัดออกจนหลุดและเปิดประตูเข้าไปภายในบ้านโดยคนร้ายเข้าไปรื้อค้นสิ่งของภายในบ้านหาทรัพย์สินภายในห้องเก็บเสื้อผ้าและภายในห้องนอนทั้งสองห้องถูกรื้อค้นมีสิ่งของกระจัดกระจายเต็มห้องทั้งห้องนอนและห้องเก็บของโดยเจ้าของบ้านไม่ได้แตะต้องบริเวณที่คนร้ายรื้อค้นทรัพย์สินจากการตรวจสอบทรัพย์สินคร่าวๆพบว่ามีเงินสดจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นธนบัตรเก่าและธนบัตรที่เป็นที่ระลึกเก็บไว้ประมาณ 2,000 กว่าบาทรวมทั้งสร้อยคอทองคำน้ำหนัก2 สลึงอีก1เส้นส่วนทรัพย์สินอื่นๆจะทำการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งต่อไป โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ประสานกองพิสูจน์หลักฐาน มาทำการตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงบริเวณประตูบ้านและภายในบ้านเพื่อหาหลักฐานประกอบคดีรวมทั้งเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณทางเข้ามาในซอยนี้คาดว่าบริเวณของด้านข้างของโรงพยาบาลซึ่งมีศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์น่าจะมีกล้องวงจรปิดติดอยู่รวมทั้งชุดสืบสวนจะได้สืบสวนออกหาข่าวเพื่อสืบสวนหาตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 2 อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการภาค 2 พร้อมด้วยรองผู้บัญชาการพลตำรวจตรีปราศัยจิตตสนธิผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วพันตำรวจเอกธนพงศ์โพธิผู้กำกับสภ.คลองลึกร่วมกันจับกลุ่มแก๊งค้ายาไอซ์รายใหญ่ในภาคตะวันออกโดยร่วมกันแถลงข่าวการจับกลุ่มนายสมทรงเขียวกะแลอายุ 42 ปีซึ่งมีพฤติการรับจ้างขนยาไอซ์อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลพระเพิงอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วและนางสาวออนอุมากุลาบอายุ 33 ปีซึ่งมีพฤติการรับจ้างขนยาไอซ์อาศัยอยู่ที่พื้นที่ตำบลทับพริกอำเภออัญประเทศจังหวัดสระแก้วพร้อมของกลางยาไอซ์ลักษณะเกล็ดสีขาวบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกใสขนาดใหญ่ซีลเปิดด้วยพลาสติกกันความร้อนบรรจุในถุงชาสีเขียวอ่อนหุ้มด้วยพลาสติกใสจำนวน 29 ถุงห่อด้วยพลาสติกใสน้ำหนักชั่งรวมถุงหนักประมาณ 29,000 กรัมโทรศัพท์มือถือ 4 เครื่องรถจักรยานยนต์ 1 คัน โดยจับกลุ่มได้ที่บริเวณที่พักสายตรวจตำรวจชุมชนบ้านท่าข้ามหมู่ที่ 1 ตำบลท่าข้ามอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาจึงได้ตั้งข้อกล่าวหาร่วมกันครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเพื่อจำหน่ายพลตำรวจโทมนตรีกล่าวว่าในการจับกุมครั้งนี้ถือว่าเป็นคดีค่อนข้างสมบูรณ์สามารถจับกุมได้ทั้งผู้ส่งยาไอซ์ผู้นำไปจำหน่ายและยังทราบเบาะแสของนายทุนอีกด้วยซึ่งจะต้องทำการขยายผลต่อไปสำหรับยาไอซ์ที่จับได้ในครั้งนี้ได้มีนายทุนจากต่างประเทศนำยาไอซ์เข้ามาพักที่จังหวัดนนทบุรีหลังจากนั้นได้ส่งมาที่จังหวัดสระแก้วเพื่อส่งต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านคาดว่าส่งในบ่อนประเทศเพื่อนบ้านเพราะมีความต้องการสูงอย่างไรก็ตามได้ติดตามและขยายผลการจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีต่อไป จากเหตุการณ์ที่นายชวัฒน์เด่นดวงดีอายุ 39 ปีหรือบีเมาหลับอยู่กลางรางรถไฟและถูกรถไฟขบวนที่ 176 สุไหงโกลกหาดใหญ่ซึ่งเป็นขบวนรถไฟท้องถิ่นวิ่งคล่อมร่างทั้งขบวนและรอดชีวิตอย่างน่าเหลือเชื่อแต่ก็ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างหนักมีแผลฉกรรจ์ที่ศีรษะถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลหาดใหญ่ล่าสุดอาการของนายชวัฒน์ยังคงน่าเป็นห่วงโดยยังคงพักรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU โรงพยาบาลหาดใหญ่และต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดเพราะว่าศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนและห้ามเยี่ยมเด็ดขาดเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ติดตามข้อเท็จจริงจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกครั้งว่าทำไมต้องไปนอนอยู่กลางรางรถไฟ โดยสอบถามนายอนันต์วาจาสิทธิ์ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงได้เล่าเหตุการณ์ว่าตอนเกิดเหตุนายชวัฒน์ไปนั่งดื่มสุรากับเพื่อน3คนและเพื่อนได้กลับมาก่อนเหลือเพียงตัวนายชวัฒน์คนเดียวนั่งอยู่บนรางรถไฟน่าจะเมาหนักและหลับกลางรางรถไฟเพราะคิดว่าไม่มีรถไฟวิ่งผ่านแล้วด้านนายอนันต์บอกว่าตอนนั้นตนเองนั่งอยู่ที่บ้านไม่ไกลกับที่เกิดเหตุมีคนบอกว่านายชวัฒน์ถูกรถไฟชนในใจก็คิดว่าน่าจะขาด3ท่อนไม่น่ารอดและไม่กล้าไปดูแต่มีอส.บอกว่ายังไม่เสียชีวิตและยังหายใจอยู่จึงได้เดินเข้าไปดูพบว่ารอดตายอย่างเหลือเชื่อแม้ว่าอาการจะหนักก็ตามในขณะที่นายอนุสรณ์ทองสุขเพื่อนของนายชวัฒน์ที่นั่งดื่มสุราด้วยกันได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตอนที่ตั้งวงดื่มเหล้ากันนายชวัฒน์บอกว่ามีเจ้าแม่ตะเคียนเดินตามหลังมา3องค์และบอกให้พวกตนและหลานอีกคนลงไปข้างล่าง และขอนอนบนรางรถไฟเพราะมีเจ้าแม่ตะเคียนจะมาคอยช่วยคุ้มครองอยู่กระทั่งรถไฟวิ่งผ่านมาคร่อมร่างได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
เวลาเมาก็ชอบร้องเพลงแต่ว่ามันชอบเสียงดังโวยวายนะครับ
อ๋อครับ
ผมก็เลยผมยืนอยู่ตรงนู้นที่อะไรผมก็ไม่หันข้ามมาผมว่ามันประมาณ2-3 ถอนแล้วนะ
ครับ
รถไฟจนนะ
ครับ
ซึ่งพอดีทหารพรานที่อยู่บนรถไฟนะ
ครับ
เดินไปถามๆเขาคนถือมั่งเขาว่าประมาณ50 50คนก็เลยมาหามันทีนี้
ครับ
เจ็บตัวที่มันนอน
ครับ
ผมมาดูมันหายใจยังไง
อืม
เป็นเรื่องมูลนิธิเขาเอาไป
ครับ แต่ไม่คิดไว้ลูกอีโรดเลยนะ
ครับผมไม่นึกเลยผมไม่หันมาเลยขาสั้นนะผมยืนอยู่ตรงนี้
ครับ
ผมเนี่ยกับมันแล้ว ปวดมันนอนพันนี่นะ
ครับ
รถไฟเหยียบก็ลงอยู่แล้ว
ครับ
ไม่รู้2 ถอนนะ3 ถอนนะ
ครับครับโอกาสรอดนี่น้อยนะ
น้อยเลยผมไม่นึกเลยเนี่ยว่าผมแต่ว่ามาที่มันนอนอยู่สถานนี้ หน้าเนี่ย รถไฟยิงคลอมไปนะ
อืม มันโดยมาเราค่อยชนนี่คือหนึ่งในหมื่นหนึ่งในแสนก็หลอดยากนะ
ผมนึกเลยว่าไม่รอด ตอนแรกก็ไม่หันเข้ามาหรอก
ครับ
หัวเหมือนกัน แต่อย่างอื่นนั่นไม่ว่ามันจิตฆ่าตัวตาย
ครับ ครับ
พอหลอกไฟมันก็ติดโควิดนะ
มัด อ่า
ผมคิดว่าคงว่ามันคงไม่คิดว่าหลอกไฟจะวิ่ง
อ๋อ
ถึงมานั่ง
ครับ
มันมืออะไรกันผมหนามันหน้ามันหลอกไฟติดปอนไปหมดเลยนะ
ถึงอีกฝากเลยไปถึงกับประชาชนโดยทั่วไปที่ว่าชอบหนังบนทางรถไฟแล้วแต่คือไม่
อยากปฏิบัติเลยครับหาที่หนังบายๆไว้ตรงนี้มีที่กินลุย
ครับ
แล้วตรงนี้หนังกินได้แล้วเนี่ยนะไม่ยากมือไหวเลยนี่ตำรวจเขาก็ไม่จับหรอกแต่มันนั่งเท่าหนังไฟ ที่มัน อันตรายนะก็เลยหนังเนี่ย ครับ
อะไรอยู่พอรู้ไหม
มัน ไม่ได้สังเกตมันเปล่าเลยมันค่อย ไม่สังเกตเลย
ครับ ซึ่งตอนนี้คือมีใครไปเยี่ยมไปหรือไปเฝ้าอะไรไหมครับ
เห็นว่าเพื่อนๆไปเยี่ยมอยู่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมมันไม่ได้ไปนะ
ครับ
แต่ผมไม่ไกลบายอยู่
พอพี่ยังไม่บายอยู่นะ
ครับ
ที่หอประชุมโรงเรียนเทศบาลอินทปัญญาวัดใหญ่อินทารามอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีนางรังสีมาพิทักษ์วาปีผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลอินทปัญญาวัดใหญ่อินทารามพร้อมคณะผู้บริหารโรงเรียนและคณะครูบุคลากรทางการศึกษาประชุมผู้ปกครองเตรียมความพร้อมโรงเรียนก่อนเปิดภาคเรียนเน้น 6 มาตรการรับมือโควิด -19 ในสถานศึกษาในการประชุมในครั้งนี้เพื่อให้ทางผู้ปกครองได้รับทราบถึงแนวทางการจัดการเรียนการสอนในช่วงโควิด -19 ก่อนเปิดภาคเรียนในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ขอความร่วมมือผู้ปกครองไม่นำบุตรหลานไปสถานที่แออัดปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดต้องสแกนไทยชนะสลับวันเรียนระเบียบต่างๆความพร้อมการจัดระบบระเบียบการเรียนก่อนเปิดภาคเรียนและมาตรการป้องกันโควิด -19 ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขที่เข้มงวดในช่วงเปิดภาคเรียน 1 กรกฎาคมนี้โรงเรียนจัดให้มีการเรียนการสอนตามหลัก 4 on สอดคล้องกับการกำหนดสลับวันเรียนของนักเรียนแต่ละระดับชั้นโดยชั้นอนุบาลประถมศึกษาปีที่ 1-3 และมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ใช้เวลาเรียนตั้งแต่ช่วงเวลา 8 น.ถึง 15:30 น.นอกจากนี้ขอความร่วมมือไม่นำบุตรหลานไปสถานที่แออัดหากมีอาการต้องไปพบแพทย์บุคคลในครอบครัวควรปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขพร้อมกันนี้ขอให้ผู้ปกครองเตรียมช้อนแก้วน้ำส่วนตัวให้บุตรหลานโดยโรงเรียนจะมีฉากใสกั้นทุกโต๊ะในโรงอาหารเว้นระยะห่างกันนั่งเรื่องเวลาการรับประทานอาหารของเด็กในแต่ละระดับชั้น ที่วัดโบสถ์อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีสมเด็จพระธีรยามุนีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 1 2 3 และ 12 13 ธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสเป็นองค์ประธานพิธีบวงสรวงสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีและพิธีมอบเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 4,300 ถุงให้แก่ประชาชนในพื้นที่ตำบลบางกระแชงและตำบลบางโพเหนืออำเภอสามโคกที่ได้รับผลกระทบในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยมีพระราชวรเมธาจารย์เจ้าอาวาสวัดโบสถ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีธรรมยุทธเป็นประธานอุปถัมภ์ดร.พินิจบุญเลิศผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนายชาญพวงเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนางสาวกันตารัตน์เริ่มสูงเนินนายอำเภอสามโคกนายพัฒนากันอำพลประธานกตตรสภ.สามโคกพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้โดยได้รับความร่วมมือจากญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายที่มาร่วมทำบุญและอยากมีส่วนร่วมช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้พ้นผ่านวิกฤตไปได้จึงได้นำถุงยางชีพมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหารได้จัดทำโครงการประชาสัมพันธ์การกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคประจำปีงบประมาณ 2563 โดยนางวันวิภาแพงแก้วประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหารพาสื่อมวลชนลงพื้นที่ณบริเวณโครงการก่อสร้างฝายห้วยไผ่แดงบ้านโพนงามตำบลโพนงามอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์โครงการสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่ขณะเดียวกันพันจ่าเอกชัยวิวัฒน์เบญจมาศปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงอำเภอคำชะอีนายวรพลชวีลักษณ์หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 โครงการชลประทานมุกดาหารนายบุญธรรมสุพรผู้ใหญ่บ้านแฝกหมู่ที่ 10 ตำบลโพนงามนายสมรักโสดาผู้ใหญ่บ้านแฝกหมู่ที่ 7 ตำบลโพนงามและนายควรสุพรเจ้าของแปลงนาข้างเคียงให้การต้อนรับและให้ข้อมูลต่อสื่อมวลชนโครงการก่อสร้างฝายห้วยไผ่แดงบ้านโพนงามตำบลโพนงามอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารเป็นโครงการภายใต้การกำกับการของรองนายกรัฐมนตรีเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเร่งด่วนในการกักเก็บน้ำไว้ใช้กับเกษตรกรและแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งอย่างประโยชน์แก่ราษฎรบ้านโพนงามและหมู่บ้านใกล้เคียงกว่า 200 ครัวเรือนประชากร 1,050 คน นายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเป็นประธานพิธีมอบเงินอุดหนุนด้านการศึกษาโรงเรียนนอกสังกัดในจังหวัดชลบุรีณห้องประชุมแก้วเจ้าจอมองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเปิดเผยว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีได้จัดการประชุมเพื่อพิจารณางบประมาณโรงเรียนนอกสังกัดหลายโรงเรียนเพื่อช่วยเหลือด้านการศึกษาซึ่งการประชุมในครั้งนี้ได้มีการพิจารณาจำนวน 47 โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเพื่อใช้ในโครงการจัดทำห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ทั่วไปและในวันนี้ได้มีการจัดพิธีมอบเงินอุดหนุนด้านการศึกษาโรงเรียนนอกสังกัดในจังหวัดชลบุรีจำนวน 55,573,000 บาทให้กับ 47 โรงเรียนเพื่อจัดทำห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ให้บุคลากรทางการศึกษาใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับนักเรียนเพื่อเป็นการพัฒนาเสริมศักยภาพการเรียนรู้ของนักเรียนในจังหวัดชลบุรีให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นการนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาตนเองพัฒนาหมู่บ้านชุมชนจังหวัดไปจนถึงพัฒนาประเทศชาติซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาในสถานศึกษาในจังหวัดชลบุรีทุกสังกัดและได้จัดสรรให้เป็นประจำทุกปีโดยเน้นย้ำให้สถานศึกษานำงบประมาณที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับเด็กและเยาวชนอย่างคุ้มค่าและองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าในการดำเนินการโครงการในโอกาสต่อไป
ท่านผอเป็นแขกครับเรียนเชิญท่านผอ
ในสถานการณ์ปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจสังคมและผลกระทบต่อการดำรงชีวิตเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคหลายอาชีพต้องหยุดพักเช่นเดียวกับกลุ่มนักดนตรีที่มีชื่อว่าสบายบุรีมีชายหนุ่มร่างใหญ่วัย 36 ปีซึ่งเป็นหัวหน้าวงมีสมาชิกอยู่ 5 คนได้บรรยายความรู้สึกให้ฟังว่านอกจากจะทำวงดนตรีแล้วตนเองก็ยังมีร้านอาหารและมีร้านกาแฟอยู่ที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยซึ่งช่วงวิกฤตโควิดต้องผันตัวมาเป็นเกษตรกรทุกวันนี้แม้สถานการณ์โควิดจะยังไม่หมดไปแต่สบายบุรีก็ทำงานกันอย่างสบายใจและมีความสุขกับวิถีชีวิตแบบพอเพียงที่จดจำมาจากคำสอนของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 โดยสมาชิกในวงสามารถพึ่งพาตนเองได้จากการทำกิจกรรมทางการเกษตรแบบผสมผสานมีความมั่นคงด้านอาหารด้วยแหล่งอาหารที่ตนเองและพวกพ้องในวงดนตรีผลิตนับได้ว่าเป็นการทำการเกษตรแบบผสมผสานขอให้เกิดประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของคนเราอย่างชัดเจนจึงชักชวนเพื่อนๆในวงดนตรีลงมือทำการปลูกผักปลูกกล้วยปลูกมะนาวจากนั้นก็เริ่มสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่พันไข่ไก่ไทยและห่านไว้เก็บผลผลิตทำอาหารขายมีมากก็ขายส่งมากเมื่อเริ่มลงมือทำก็เริ่มค้นคว้าศึกษาความรู้ถามผู้รู้ศึกษาด้วยตนเองลองผิดลองถูกพอเริ่มมีรายได้บ้างก็ขยายขุดที่เก็บน้ำสร้างบ่อปูนเลี้ยงปลาดุกปลานิลก็เริ่มได้ผลขึ้นเรื่อยๆและมีความสุขมากในการทำเกษตรสวนครัว และเลี้ยงสัตว์ทำการทุกวันไม่หยุดจนเป็นปฐมไทยนิยมฟาร์มตามที่เห็น
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่ทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ทั่วทั้งประเทศนะครับลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆเพื่อนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ได้ผ่านทาง 4 ช่องทางด้วยกันช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์นะครับช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์และช่องทางที่ 4 ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวทีมงานของเราในการที่จะลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ